Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
โอ เค
I don't really ever.
มาแล้วครับเป็นส่วนหนึ่งของงานสิงคโปร์ Yacht Festival นะฮะ ข้างหลังนี่ก็คือเป็นมารีนาในย่านเซนโตซาโคฟนะฮะ ข้างหลังก็เป็นบิลบอร์ดของการ บอกว่าวันนี้มีงาน Exhibition อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีพื้นที่ตรงไหนยังไง เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู เน่สิงคโปร์ Yachting Festival นะครับ เรามาในช่วง ที่อากาศสบายๆ มาก ๆ เลยตอนนี้นะฮะ พื้นที่เขาก็มีไม่ได้ใหญ่มากก็พอๆกับในบ้านเรานี่แหละ ที่ในโซนแถวภูเก็ตแถวพัทยานะฮะแต่อาจจะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นทางเข้า เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูใน Festival Yacht กันดีกว่านะครับ นี่พี่ๆน่าสนุก ตรงหน้างานเนี้ยนะครับก็ ต้องมา register ก่อน เพื่อจะเอามาใส่ เป็นสัญลักษณ์ว่าเราเนี่ย ได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ
Thank you.
เข้าไปในงานเลยดีกว่า ลงมาก็จะเจอ เลาส์เอาไว้ต้อนรับก่อนเลยนะฮะ นี่แหละที่จะเมื่อกี้เรามาเราเจอนักดนตรีด้วยนะ นักดนตรีผู้หญิงเป็น jazz singer นะครับ ที่นี่ก็จะเป็น ทางเข้าของงาน ก่อนอื่นเดี๋ยวพาเดินดูยอชก่อนไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ โอเคเราสตาร์ทกันที่แบรนด์แรกเลยแบรนด์ที่คนไทยคุ้นเคยนะฮะ แบรนด์แรกเนี่ยจะเป็น Princess นะครับ โดยที่บูธเนี่ยจะมาจากเมืองไทยเราเองนะครับในของ พี่หมูกับพี่บุญนี่แหละครับ ก็เป็นตัวแทนของPrincess โดยทั่วไปตอนนี้ Princess จะเป็น รุ่นใหม่ๆ จะมีตัวสัญลักษณ์ที่มีตัว Y ตัว F ตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ อย่างตัวนี้เป็นตัว 85 ฟุต นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นตัว 85 ฟุตที่ เป็น dealer จาก ภูเก็ตของพี่หมูพี่บุญ นั่นแหละครับเออเนี่ยที่เป็น dealer คนไทยมาออกบูธตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆใน layout ของรุ่นใหม่ๆของ Princess เนี่ย ก็จะเป็น รุ่นที่ค่อนข้าง innovation มากๆนะฮะ ข้างในก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเดินเข้าไปดู อันนี้เป็นตัวเล็กลงมาหน่อยก็เป็นตัว 62 ฟุตนะครับ ที่ดูอยู่เนี่ยก็คือโซนนี้เลยก็คือเป็น Princess เป็น Welcome ของอีเวนต์เลยนะ 85 62 ไล่ลงมาเป็น 55 เป็น F 55 นะฮะ แล้วก็ตัวเล็กลงมาอีกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เริ่มต้นดูราคาเนี่ยเขาเปิดราคามาเลย ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ นะครับ ไม่เท่าไหร่ ส่วนอันนี้เนี่ยเขามาให้ดูเป็นตัว ลูกทุ่นนะครับกันโคลง ซึ่งโดยปกติเนี่ยตอนนี้เป็นเทคโนโลยีที่ เขาค่อนข้างนิยมมากในตัวกันโคลงของเรือที่จะเป็น ตัว แม่เหล็กที่จะเป็นทุ่นแกว่งเนี่ย โอเค what
So when you push it up and down,
It's not
not stable.
when is left and right is stable, but
Yeah. So now when
up and down is
you switch on,
yep.
when you engage, you stop.
Ah, I see, I see.
Now you see you cannot push. Now it's engaged. You try pushing,
I will help.
You can't.
Let's try.
Now you cannot because it's already engaged. Ah. Okay, I disengage. Then you try.
Okay.
Wait.
You need my help? Wait. Let me help you rocking.
Yeah. Okay, ready? 1, 2.
You should go the other side, James.
Yeah. 1, 2, go. You go down.
Up and down. Oh, okay. Not stable yet.
Come on.
Can you turn it on?
Rock, rock a bit more.
Yeah, we keep rolling.
Okay.
Ready?
Yeah.
Okay, ready? Rock, come on. Okay, now.
Oh.
Magic.
More hard. เนี่ยครับมันเป็นนวัตกรรมของการกันโคลงเขาเรียกมันเป็นเหมือนกับลูกตุ้มก็คือ How do we call the system?
Gyro stabilizer.
Gyro stabilizer.
Gyro stabilizer นะ เพราะว่า แต่ว่าราคามันอยู่ประมาณล้านหนึ่งต่อตัวนะสำหรับ ไซส์นี้นะ เพราะว่าเราจะใช้กับสองท้อง ซึ่งถาม sorry, what's your name?
James Lee.
Mr. James Lee ผมถามคุณเจมส์ลีแล้วว่าราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณล้านหนึ่ง แต่ว่าถ้าติดตั้งอะไรเดี๋ยวเราก็ติดตั้งให้เลย ติดตั้งให้ฟรี อะไรฮะเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ เพราะว่าลูกค้าจะใช้ catamaran แล้วอยากจะติดตัวนี้ เมื่อกี้คุยกับคุณเจมส์คุณเจมส์บอกว่าถ้าติดตัวนี้ติดตัวเดียวได้เลย ติดตรงกลางเรือนะ ไม่ต้องติดสองซ้ายขวา เฮ้ยน่าสนใจ interesting มากเลยอ่ะ ตัวนี้เป็นนวัตกรรมที่ดี ผมเห็นใน YouTube หลายช่องแล้วอะนะฮะ ไปดูต่อ โอเคลำต่อไปนะครับ เป็น catamaran เป็นแบรนด์ที่มาดังมากในแบรนด์สองท้องนะครับ Elias ก็คือเป็นตัว Catamaran ที่มีความทันสมัยณปัจจุบัน แต่ว่าราคาก็ทันสมัยตามด้วยนะครับ ดีไซน์รุ่นหลังๆเนี่ยจะค่อนข้างทันสมัยนะฮะทันสมัยหน่อยเป็นตัวหลังๆก็คือพวก Inlet 62 แต่ตัวนี้เป็นตัวเก่าหน่อย 50 เป็นตัวออกมานานแล้วมันก็จะดูป้อมๆเทอะๆหน่อยนะครับ ที่โชว์อยู่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว 50 ฟุต ซึ่งเป็นรุ่นที่ออกมาก่อนนะครับ เป็นออกมาก่อน แล้วก็เริ่มใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ เขาก็เปิดแอร์ คือการจะเข้าไปในนี้มันต้องเป็นการ booking นะครับ เป็น reservation เพื่อจะได้ขึ้นไปนะครับ ดีไซน์ก็ตามที่เห็น <laughs> แบรนด์ต่อไปเป็น Fairline นะครับ ตัวนี้เป็น Fairline 50 ฟุตนะครับ Fairline ก็เป็นแบรนด์ที่นานมาแล้ว ต่างๆเขาก็ มาจาก Fairline กันนี่แหละครับ นะฮะวิศวะที่ดีลงานกันมาเนี่ย อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ จากฝรั่งเศสเป็นเรือ ขนาด 41 ฟุต ซึ่งมีความกว้างอยู่พอสมควรเลยนะ เกือบ 4 เมตรเลยนะ ตัวนี้เนี่ยก็เห็นบ่อยๆใน YouTube ในโฆษณาต่างๆนะครับ เพราะว่า เป็นเรือที่มีขนาด ไม่ใหญ่มาก แล้วก็ค่อนข้าง พร้อมสรรพนะครับ มีในโซนนั่งเล่น มีในโซนกลับ แล้วก็มีซันรูฟที่เปิดได้ด้วยนะครับ เราจะเห็นค่อนข้างบ่อยในการโฆษณา ของแบรนด์ฝรั่งเศสตัวนี้นะครับ นะฮะ นี่เป็น Lagoon Sailing นะ ตัว Lagoon ที่มาออกในงาน yacht show ตัวนี้ เป็นตัว Lagoon 55 ที่ผมเห็นนะครับ ใช่ไหมไหนดูซิใช่จริงๆด้วยเป็น Lagoon 55 นะครับ ซึ่ง Lagoon 55 เนี่ยความกว้างเขาอยู่ 9 เมตรเนี่ย อ๋อแต่ว่าในสิ่งที่สำคัญคือ ตัวนี้จะกินน้ำน้อยหน่อย Lagoon รุ่นใหม่ๆ จะใช้วิธี infusion เหมือนที่เราใช้กันนี่แหละครับ ตัว 55 เนี่ยท้องจะกว้างหน่อย นะครับ ท้องเนี่ยเหมือนซาลูนคุ้นๆว่าจะกว้างอยู่ประมาณ2เมตร10 2เมตร20นะฮะ เราไม่ได้ reservation ไว้ก็เลยขึ้นไม่ได้นะครับ ต่อมานี่ครับเป็น Leopard หรือว่าคนไทยเรียกว่า Leopard นี่แหละนะครับ 53 เป็น catamaran นะครับ มอเตอร์ catamaran โหกว้างนะเนี่ยลำนี้10 เมตรได้มั้งเนี่ย8 เมตรแฮะตัวนี้ โอเค จบคลิปแล้วให้ถ่ายดูให้ดูคร่าวๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวขอไปศึกษา อะไรก่อน คือไปหาความรู้ก่อน มีหลายอย่างที่เดินผ่านมาเมื่อกี้แล้วอยากจะเข้าไปเจาะลึกกว่านี้หน่อย แต่ว่ามันกลัวว่าจะเสียเวลาในการถ่าย แล้วก็ไม่ได้concentrate คนที่จะคุยด้วยก็เดี๋ยวเขาตำหนิเอา ตอนนี้วันนี้จบคลิปสิงคโปร์ Yacht Festival แล้วนะครับ มีโอกาส ไปต่องานอื่น